บิณฑบาตในแต่ละวัน ก็นึกถึงว่าเดี๋ยวจะต้องไปเห็นโยมเนี่ยจบหัวจบเกล้า ฝึกจบนะโยม ฝึกจบ อะไรอะไรที่ มันไม่ค่อยจะจบมันได้มันจะได้จบง่ายขึ้น ฝึกจบอะไรที่จบยากๆมันจะจบง่ายขึ้น ก็นึกถึงว่าในแต่ละวันเนี่ยบางทีความโกรธข้ามคืนความเกลียดข้ามคืนความอาฆาตข้ามคืนข้ามวันข้ามปี มันก็ไม่จบสักที แต่ถ้าเราฝึกจบจบแล้วนะเจ้าค่ะข้าวนี้ไม่เป็นของดิฉันต่อไปไม่เป็นของกระผมต่อไปจบแล้วจบ อะไรที่รู้สึกว่าจบบ่อยๆเนี่ยท่านทั้งหลายตรงนี้กำลังพูดถึงว่าคนโบราณก็คิดคำไว้ดีว่าจบแล้วก็คือฝึกความรู้สึกว่าจบจากความเป็นของเราเพราะความทุกข์ที่มันมีอยู่ในชีวิตมากมายเนี่ยเพราะว่า นี่ตัวเราเราคิดว่าเป็นตัวเราก็มีของเราบ้านเรารถเราต้นไม้ล้มทับรถเรา ลูกลูกเราเสียคนโน่นนี่นั่นภรรยาเราสามีเรามันมีของเรามากมาเติมความเป็นตัวเป็นตนมากขึ้นมันก็จบยากขึ้นฉะนั้น ความทุกข์มันก็เกิดเข้าไปอยู่จากการที่ว่ามีความรู้สึกว่ามีตัวเราจริงๆมันก็ไม่มีตัวเราและของของเราจะมีได้อย่างไรพระพุทธเจ้าตรัสสอนอย่างนั้นแต่เมื่อฝึกจบจากการที่ บริจาคไปทำไปจบจากเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้บ่อยๆจบจากสิ่งที่เป็นของเราบ่อยๆฝึกว่าไม่ใช่ของเราบ่อยๆ มันก็ทำให้จิตของเราเกิดความคุ้นเคยกับการจบ เมื่อจิตมันจำวงสวิงได้มันเหมือนกับนักกีฬาตีกอล์ฟเมื่อตีจนกล้ามเนื้อมันจำวงสวิงได้ นะจิตพอมันทำบ่อยๆพอมีอะไรมากระทบพอจบเถอะ จบแล้ว ไม่ต้องไปนอนโกรธข้ามคืนไม่ต้องไปนอนเกลียดข้ามคืนจบแล้วจบจบจบ และมันจะจบเร็วขึ้นเมื่อมีอะไรมากระทบปั๊บมันก็จบง่ายจบง่ายจบง่ายขึ้นความสุขมันก็เกิดขึ้นจากการเพียงแค่ว่าใจรู้จักจบสักทีไม่เก็บเอามาเป็นขยะของใจท่านทั้งหลายก็ทราบในข้อนี้ ฉะนั้น ของที่ใส่ลงในนี้ใส่ลงในบาตรหรือว่าจะบริจาคช่วยเหลือใครก็ตามทีจบเถอะ นะเพื่อเพื่อฝึกให้ใจของเราเนี่ย นะมันเกิดการรู้จักจบบ่อยๆ ตรงนี้อาตมาก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งอะไรนะโยมนะเราก็เป็นเพื่อนร่วมฝึกปฏิบัติกันไป แต่เพื่อที่จะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆว่าอะไรที่มันจะจบได้ง่ายมันต้องเกิดจากการฝึกจบฝึกจบซึ่งจริงๆมันก็ไม่มีอะไรน่าจะต้องจบเพราะมันก็ไม่มีอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่เรามาสร้างอัตตาตัวตนว่านี่คือเราของเรามันก็เลยกลายเป็นผูกพันกันมาเนิ่นนานไม่รู้กี่ล้านภพล้านชาติมันก็ต้องมาฝึกกันค่อยๆฝึกค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วจะได้ไม่ต้องมาหมุนเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จักจบสักทีกลับมาเป็นสามีเขาเป็นภรรยาเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรวนเวียนกันอยู่เมื่อฝึกจบที่ขันนี้ฝึกจบที่ของที่บริจาคไปมันก็ทำให้ใจมันไม่จบ ทำให้ใจ มันค่อยๆรู้จักจบจบจบแล้วมันจะได้ไม่ต่อภพต่อชาติเพราะจิตที่มันไม่จบนั่นแหละมันไปสร้างภพสร้างชาติคอยเราไว้ แล้วเราก็จะต้องไปเวียนว่ายตายเกิดในการที่จิตมันไปสร้างสิ่งที่ไม่รู้จักจบนั่นเอง ก็ขอเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆก่อนบิณฑบาตว่า เมื่อจิตเรารู้จักจบบ่อยๆฝึกมันได้ มันก็จะเกิดการจำและตัวเราก็จะได้ไม่ต้องจำอะไร และจิตมันก็จะอยู่กับปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันไม่ไปนึกถึงอดีตอดีตที่ผ่านไปมันไม่จบนึกถึงอนาคตโอ้อยากได้จังเลยน่าจะต้องได้สิแหมทำไมวันนั้นเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่จบสักทีฝึกอยู่กับปัจจุบันมีสติรู้ลมหายใจ ให้มันจบได้บ่อยๆที่นี่ด้วยการรู้ปัจจุบันรู้ปัจจุบัน จิตมันก็จะเกิดความมีกล้ามเนื้อของจิตมันจะเก่งขึ้นและจิตก็จะมีพลังในการต่อสู้กับกิเลสในตนขอเป็นกำลังใจร่วมกันเช้านี้เจริญพร